น้ำแม่น้ำเมี่ยงเอาเริ่มต้นแรกหน่อยได้ไหม
อา ได้
อ่ะแม่นับหนึ่งสองสามสี่
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่านิทาน
เรื่อง
เจ้าหมูหูหายกันนะคะเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราจะมาเล่านิทานกันเลยค่ะ
ค่ะ
อันอันแรกเราจำไม่ได้นะข้างหน้าเพราะมันยาก
ค่ะ
เราตอนหลังๆหน้าแรกอะทำได้เนาะเห็นพุงไม่มีใครชอบหมูตุ้ยเห็นพุงพุ้ยพุ้ยกระบุยกระใบร้อนถึงนางฟ้าหมาจูกระดิกสองหูไม่ได้ไม่ได้จึงท่องมนต์คาถาต่อไปนี้ถ้าหมูตุ้ยแกล้งใครโอมนะมะน้ำเมี่ยงอมเพียงอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควายโอมนะมะน้ำเมี่ยงอมเพียงอมเพียงให้หูหูหาย
ค่ะ ให้หมูหูหาย อะ
ไม่ใช่
เออ ค่ะ
แล้วก็อืมหมูไม่ใช่ไม่ใช่มีเหมียวมีแมวเหมียวเหมียวเงาเงาหมูตุ้ยก็เข้าไปดึงหูซ้ายชัดข้างหูซ้ายหมูตุ้ยกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ยหายวับทันใด
อืม
นกแก้วบินมาลิบลิบหมูตุ้ยก็หยิบก้อนหินปาใส่
อืม
ชัดข้างหมูตุ้ยหมูขวาหูตุ้ยหมูตุ้ยหมูหูขวาหมูตุ้ยหมูตุ้ยกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ยหายวับทันใด
ชะอุ้ยไหม? เออ
ไปไหนใครก็ชี้นิ้วกุ๋ยกุ๋ยกิ้วกิ้วช่างหมูหูหายจับหูซ้ายขวาไอ้หยาไอ้หยาหูหายหูหาย
อืม
ไปไหนใครใครก็ล้อเพื่อนเพื่อนหัวล้ออับอายอับอายหมูตุ้ยวิ่งหางจกตูดไม่เอาไม่พูดอับอายอับอาย
เออ
ไปหานางฟ้าหมาจูช่วยหมูช่วยหมูหูหอยหูหอย
หูหายหูหาย
ต้องทำหมูตุ้ยมองหน้าไม่ใช่นางฟ้ามองหน้าหมูตุ้ย
เออ
เชาอุ้ยเชาอุ้ยเจ้าหมูหูหายต้องทำความดีครบสิบอย่างหูทั้งสองข้างคืนได้คืนได้โอมนะมะน้ำเมี่ยงอมเพียงอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควายโอมนะมะน้ำเมี่ยงอมเพียงอมเพียงให้หูหูหูใหม่หูใหม่หมูตุ้ยทำความดีอะไรกับใครทายซิทำอะไรทำอะอะไร
เออ
หมูตุ้ยทำความดีครบสิบอย่าง หูทั้งสองข้าง คืนได้ คืนได้ ไม่ใช่ คืนไหม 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 คืนไหม
คืนไหม
คืนไหม โอมนะมะน้ำเอออันนี้รอบสุดท้ายที่เป็นกุ้งกิ่งพูดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาล่องร้องตอนจบกันนะคะ โอมนะมะน้ำเมี่ยง อมเพียงอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควาย โอมนะมะน้ำเมี่ยง อมเพียงอมเพียงให้หูหูหาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย